เพื่อนๆเนี่ยที่เองไม่ได้แบบเกมรถนะ Hi วันที่ subscribe and follow we have fun with my video enjoy วันนี้อาทิตย์มาเล่นทีมนะ ทีมก็ชื่อว่า CD-R นะ วันนี้จะมาเล่นอีเวนต์ใหม่นะ Ice to meet you ก็คือเป็นน้ำแข็งนะ ที่จริงมันเป็นหิมะ แต่ก็มีน้ำแข็งแหละแต่น้อย แล้วก็มาดูกันนะว่าอาทิตย์จะทำแต้มได้ดีหรือเปล่า แต่ล่าสุดอาทิตย์เพิ่งทำแต้มได้แค่ 7,800 เอง Today I'm gonna play a new event Ice to meet you let's see โอเคมา อันดับแรกเราก็ต้องยกล้อนะ แล้วไอ้ด่านยกล้อเนี่ย โคตรกากกับไอ้คันนี้นะ ก็คือไม่ได้ คือไม่แบบ ไม่เคยเล่นคันนี้แบบยกล้อครับ I am noob เออก็คือแบบกากมากๆเลยนะอีเวนต์เนี้ยแล้วก็ถังซานนะ บอกว่าเขาเล่นเกมรถ 50% Free Fire 50%ก็คือคนละครึ่งนั่นแหละ แล้วก็ส่วนอาทิตย์ก็เล่นเกม ทุกเกมครับที่ผมเล่นนะ ไม่ใช่แหละ มี Roblox มีเกมรถแต่ช่วงนี้ Free Fire ก็คือเลิกลาไปแล้วเพราะแบบมันเล่นยากเกินนะครับ เจอแต่ Are you okay in 5 minutes ไม่เหรอไม่ใช่แหละ โอเคมาช่างมันเถอะ ก็คือผมไม่เล่นนั่นแหละ ก็คือเล่นอยู่แต่ไม่ค่อยเล่นเพราะขี้เกียจดัน rank นะ มันยากนะครับก็เลยมาเล่น Roblox กับเกมรถนี่แหละ โอ้โหตีลังกาไปหนึ่งตลบแล้วก็บอกว่าคนนี้มันเท่เกิน โอ้ตาย <laughs> อะไรแล้วก็ถังซันมีคนดูเยอะกว่าอาทิตย์อีกนะ เขามีคนดูเท่าไหร่อะ 7,000ไม่ก็ 8,000 นะ เยอะกว่าอาทิตย์ตั้ง 6,000 กว่าเลยนะ คลิปแต่ละคลิปของเขาก็สั้นมากๆเลยนะ แต่ก็ตั้งใจทำนะครับ เพราะมีคนดูเยอะกว่าอาทิตย์อีกนะ ตั้ง 6,000 นะ เยอะกว่าอาทิตย์นะ ขอแค่ 1,400 1,500 เองนะ ก็คือ 1,400 นะ เพราะผมชอบพูดแบบนี้ แล้วผมบางทีก็สงสัยเหมือนกันว่าอะไร โอเคใช่ไหมเด็ก ในอีเวนต์ผมทำได้ 6,000 นะ อะไรกันครับเนี่ย 6,000 คิดดูดิ 6,000 ปกติผมทำได้ตั้งหมื่นกว่า อันนี้ได้ 6,000 แต่ไอคนนี้มันเก่งจริง รับประกัน 1,000 ล้านว้าโอเคมาเราขอเปลี่ยนอุปกรณ์กันหน่อย นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้าโอเค อันนี้ก็มีอันนี้อยู่นะ อันดับแรก เง่เลย นี่ต้องใช้อุปกรณ์นี้นะตามเขา แล้วทุกคนครับ เราต้องทำแบบนี้ครับ กระปรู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 อะกระปรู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  ปั๊บปั๊บ อย่างน้อยก็ดีขึ้นกว่าแต้มเมื่อกี้นะน่าจะเมื่อกี้ กระปรูกระปรูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าจมทำไมอ่ะอะปรูกระปรูกระปรูกระปรูเฮ้ยอย่าจมเลยครับอะปรูกระปรูอะปรูกระปูอะปรูกระปูอะปรูกระปู น่าจะทำแต้มได้ดีกว่านี้ Let's go Let's go โอ้โห แนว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  เดียวเดียวเดียวไอเนี่ยโคตรยากเลยแต่เดียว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 แต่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 ว้า เอเอ แน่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 แนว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 โอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ได้เมื่อกี้มันติดบั๊ก เอาไปไปเดี๋ยวเอลแน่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 แนวแน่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 แนวเอลแน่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  โอ๊ยเราต้องเก็บน้ำมันให้ได้โอ้โหเมื่อกี้มันติดทำไม โอ้เมื่อกี้มันติดอ่ะมันเมื่อกี้คือแบบมันเป๊ะแล้วแล้วมันติดอะไรครับ มันติดอะไร โอเคมา ไอคนเนี้ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันก็เก่งกว่าผมละกัน บอบิงบอบิง อุ๊บตอดระเบิดไปหนึ่งที โอ้ my god Close your eyes shut your mouth three bushes โอ้ตาสุดท้ายแล้วอะไรกันครับเนี่ย จะร้องไห้ ร้องไห้พักคากอ้าว เดียวเดียวเด็ดเดียวเด็ดเดียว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 โอเคมาอีกรอบหนึ่งครับ อีเวนต์นี้มันโคตรยากเลย ผมตั้งเป้าไว้ที่ 11,000 ไม่ใช่แล้ว 10,000 ก็พอละ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย What the mail ตืดตืด พ่นไม่ดีจังหวะนี้ต้องแบบตืดเอาไม่มันไม่ไปอ่ะไปไวๆดีครับไปไวๆดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหไปอย่างช้าโอ้โหอย่างกาก โอ้ เวลาน่าจะไม่ได้นะเดี๋ยวผมเสียบัตรให้นะครับอะไรกันครับเนี่ย เอ้ยเอ้ยมันไม่ขึ้นนะเอาเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย ขึ้นไปดิ เออเฮ้ย โอ้เฮ้ย ไม่ดีเลยไม่ดี โอ้โหเข้าตั้ง38โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเกือบหน้าเหกไอซอมบี้นี่อีกแล้ว ไอคนที่แข่งกับเราเมื่อกี้นะ แล้วผมแพ้มัน เอ้ยสวัสดีครับซอมบี้ เอ้ยขับล้อเดียวคิดว่าเก่งเหรอ คิดว่าเก่งเหรอ คิดว่าเก่งเหรอ โอ้ล้อเดียวโคตรยากเลยนะ What คิดว่าเก่งเหรอ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายซัดดี้ subscribe กดติดตามด้วยนะ อย่ามาติดอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยตอนนั้น Let's go ต้องแบบนี้อ่ะว้าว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  What the heck หินลอยฟ้าได้ เอ้ยล้อเดียวนำโอ้โหล้อเดียวทำเป็นเก่งโอ้โหมอไซค์มันเก่งกว่า สวัสดีครับ อุ๊บ เนี่ยล้อเดียวมันทำได้ไงอ้าวล้อเดียวตายนะครับอ้าวยังไม่ตายอ่ะ อ้าวมันผ่านเฉยเลยอะไรวะเนี่ย ถ้าเกิดผมผ่านก็คือแบบโคตรแจ็คพอตเลยเพราะไอ้ตรงนี้มันแบบ ตายครับ ตายครับ อ้าวเงียบเป็นไก่ตาแตกเลยไม่ใช่แล้ว เอ้ยเดี๋ยวอัพหน่อยอัพหน่อย ลบจุกกับขับดีนะครับ เสียหลัก มา เพื่อขัดดีเลย แต่ลงค่าย ไอโคกระดูกผีสิกเอ้ยฉันไม่แพ้แกหรอกคราวเนี้ย โคกระดูกผีสิกอะ What the heck What the heck เยี่ยมครับเวลายังไม่ได้เดี๋ยวผมซื้อบัตรให้นะ รอบหนึ่งพอแล้วก็ไปเล่นอย่างอื่นนะ นี่เพื่อคุณผู้ชมเลยนะ อุชูว่าสุดยอดสุดยอดโอเคบายคีโอ้โตโอ้โต วัด ชาเซียวเจนมามาไม่ไง อาทิตย์ปีเจ้าอย่าเดา เดียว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  เนี่ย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  จังหวะนี้โอ้โหอัพไปโอ้โหเจ็บหนัก เลือดออกมาแล้ว อัพขนาดนี้ดูซิว่าจะนำเขาหรือเปล่า ตั้งแสนกว่าเลยนะ ไอ้มาดิโอ้ยตอนนี้สูสีครับปังไปหนึ่งที ตอนนี้สูสีตอนนี้โอ้โหเป็นเรือดำน้ำแล้วตอนนี้เจ็ตสกีเป็นเรือดำน้ำแล้วตอนนี้เฮ้ยจังหวะนี้นำหรือเปล่าอ่ะอย่าลงไปดิเฮ้ยอย่าลงครับผมเสียตังค์เยอะนะตั้งแสนกว่าโอ้โห เอ้ยไปไปไป ไอ้กูไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจจอดใจจอดเออสวย ต้องอย่างนี้แหละ พุ่งไปจังหวะนี้ เข้าเส้นชัยนะครับโอ้ มาเซียวล้อเดียวทำเป็นเก่งโอ้โห สองล้อยังกากกว่าครับอะไร เอฮอมอยเลนเด โอ้โหมันชอบเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ยกล้อแล้วมันก็จะน่าเหตุนะคือมัน เล่นแบบยากนะแต่สำหรับที่คนที่เขาเล่นเก่งนะมันก็เลย easy oh my god easy oh my god oh my god oh my god ตกเขาตาย อย่าพึ่งดิโอ้โหอะไรนะเนี่ย ชีวิต จะได้10,000ก็ไม่ได้ เดี๋ยวไปเล่นรอบๆเอานะน่าจะได้10,000ปังไปหนึ่งที เครียดเลย ปังไปหนึ่งทีระเบิด ยังได้10,000ปลอบใจฉัน yes go ได้10,000ปลอบใจฉัน ผมจะเล่นอะไรดี อันนี้สักตาละกัน อู้ หล่อเท่เหมือนกันเนี่ย นี่ไงสกูตเตอร์ มาครับ นี่คือสกูตเตอร์อุปอังมาหนึ่งที อุปอังมาหนึ่งที Wow what the flick what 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 กดติดตามช่องกัน Play ด่วนเลยครับว่าตอนนี้ผมได้สร้างบั๊ก อันใหม่เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ย อ้าว อะไรเนี่ยติดบั๊กอีกโอ้ อ้าว ติดบั๊กอีกโอ้ ยอดครับ สุดยอดเกมดีประจำปี มาเรามาดูกันว่าผม ทรมานเอ้ยทำไมโหลดนานจังคลิปแค่49 นาที เอ้ยโหลดดีโหลดดี โอเคมา เรามาดูคลิปกันนะครับว่ามันเป็นยังไง เอาวันนี้แคซิโอแกนโยมาไม เออเลมีดาวมันติดบั๊กนะครับไออันไม่โอเคมา เอาดีๆแล้ว I am scooter บอบริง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  โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้ บั๊กใหม่มาอีกแล้วเพิ่งทำบั๊กไปเมื่อกี้บั๊กอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย โอเคมาสกูตเตอร์อีกตาหนึ่ง เมื่อกี้มันบั๊กนะ โอ๊ย เอ้า What? เอาดีๆแล้ว เมื่อกี้มันเกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุจุลปลุมเอมิชเนปลา ในที่สุดก็ไม่บั๊กก็ตายแล้ว ไอ้เฟียมันไม่ได้เป็นปู กราซิโอเดนมไม่ จังหวะนี้เด้งไปหนึ่งที ว้าวว้าวว้าวเว้ยเว้ยเว้ย เทสโอ้เมื่อกี้เกือบตายอะครับ อุ๊ย let's go let's go let's go กูตากาดากู อาเมตากูอิเตรากานากู คอดิโอยันยมม เมื่อ Roblox โดนแฮ็กแล้วคนเพื่อนสนิทของผมหายไปตลอดกาล มาอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็จะจบคลิปนี้ subscribe มีด้วย โอเคเพื่อนๆวันนี้รีบไปก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องกันที่เพจด้วยครับ โอเค บ๊ายบาย Goodbye thanks for watching แล้วก็ขอบคุณที่ดูช่องกันที่เพจแล้วก็ติดตาม บ๊ายบาย